ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ คนที่เข้ามาชมคลิป trailer ประจำปี 2024 นี้นะครับ ปีนี้เนี่ยช่อง Auan Today เนี่ยก็จะมาในธีม Christmas Melody นะฮะก็คือ ธีม ที่เกี่ยวกับเพลงในวันคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งปีนี้เราก็เป็นปี 2024 เนอะเลขท้ายมันลงด้วยเลข 4 ฉะนั้นเราก็จะขอทำเกี่ยวกับเพลงคริสต์มาสเนี่ย 4 เพลงด้วยกัน ซึ่งแต่ละเพลงนั้นก็จะมาจากแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยเนาะก็ 1 เพลงก็ 1 ยุคไปเลย ฉะนั้นก็ รอติดตาม คลิปทั้ง 4 คลิป ข้างหน้าด้วยนะว่าเพลงนั้นจะเป็นเพลงอะไร แล้วก็เราเนี่ยจะมานำเสนอเพลงพวกนั้นเนี่ยได้ยังไงในรูปแบบไหนแล้วก็รอติดตามนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ Auan Today ก็ขอลา ท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ